สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค ชาแนล นะครับ วันนี้พามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของหุ้นนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เลขทั้งหมดตามนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ เราไปดูผลของวันที่ สิบสอง พฤศจิกากันก่อนนะครับ เช้าออก เจ็ดสองเก้า สามหก ครับ บ่ายออก สามสามหนึ่ง สามแปด ครับ วันที่ สิบสอง แอดให้นะครับ นิเคอิเช้าบ่ายให้ แปด กับ ห้า ครับ แปด มานะครับ มาบ่าย แปด มาบ่ายครับ เจาะแตกนะครับ แปดสาม นะครับ ตรงนี้นะครับ เจาะแตกบ่าย สามแปด ครับ ครับ นิเคอิเช้าบ่ายประจำวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด หกแปด นะครับ อ่า นี่ครับ สามแปด ที่ว่าเจาะแตกนะครับ นะฮะ เรามาดูเลขเด่นวันนี้กันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็ได้ไปนะครับ สามแปด นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ ตามด้วยนะครับ เด่นวันนี้ได้แก่ สอง และ สาม ครับ เจาะสองตัว สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สามแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด เน้นนะครับ เน้นไปที่ สามสี่ นะครับ และ สองหนึ่ง ครับ เจาะสามตัว หกสามสี่ เก้าสองหนึ่ง ศูนย์สองแปด ห้าสามเจ็ด ครับ เข้ากลุ่มไลน์นะครับ รับเลขตัวเดียว เน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ มาสรุปนิเคอิเช้าบวกบ่ายวันที่ สิบสาม นะครับ เด่น สอง กับ สาม เน้น สอง ตัว สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เม็ดเดียว สอง ตัว เก้า สอง หนึ่ง เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับเลขตัวเดียวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ครับ เม็ดเดียว หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ ฮานอยเย็นฮานอยทุกฮานอยนะครับ แล้วก็หวยหุ้นต่างๆ หวย วี ไอ พี ต่างๆ ในกลุ่มเรามีให้นะครับ ไปแอดไลน์มานะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์นี้เพื่อที่จะขอกติกาสอบถามรายละเอียดการเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ